มาจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันจ้า
เรีย นี่นั่น แม่ แม่ เตียง
ทอดปีกไก่แล้วก็ ย่างหมู อันนี้ซื้อมาตะข้องถมจ้า
จางงูจิ๋ว
อันนี้เฮ็ดเอาเอง ทอดโครงไก่อันนี้เฮ็ดเอาเองจ้า กับก้อยไข่มดแดงอาหารชั้นสูงจ้าพี่น้องมาได้มากินอาหารชั้นสูงนำกัน ก็มีลวกผักตำลึงเนี่ยห่อนๆอยู่จ้านี่ไอขึ้น ก็มีต้นหอม กับหัวหอมแดงจ้า ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันจ้าผ้าขาวพร้อมแล้วจ้า